เอาต้องไปซื้อคูปองโอเค ไป โอ้ยกินกันเรียบร้อยมากเลยเนาะ ยืนสองขา อุ้ยนี่มันครัวเขาพ่อ พุงมันอยู่ไหนลูก กำลังจะให้อาหารกระต่ายนะคะทุกคนค่ะเด็กกำลังมาซื้ออาหารนะคะ เอาแครอทนะ นี่ เอาต้องไปซื้อคูปองก่อนเหรอคะ อ้าว ต้องไปซื้อคูปองโอเค ไป ไป เอ็งเลือกสิ กระต่ายชอบกินอะไร กระต่ายกินได้หมดเลยเอามา2ตะกร้าอิงหยิบมาเลย หยิบมา2ตะกร้าเลยให้คูปองป้าไปก่อน โอเคหยิบมา2ตะกร้าเลือกเลย ไปเลย อาหารกระต่ายกัน ไปเลยนำหน้าไปเลย
วาย
อิงมีหมูด้วยนู่น
จะเข้าข้างในหรืออยู่ข้างนอก
หมู
คูปองเท่าไหร่อะคะ
คูปองเขาจะมี4ใบร้อยอะค่ะ
4 ใบร้อย
ใช่ถ้าเลขตาผักก็ได้ตะกร้าละใบ
อ๋อใบ25
ใช้คูปอง
บาท
ใช่
ไปแลกคูปองมาไป แล้วก็ไปทำพิซซ่าด้วย
เฮ้ยยังไม่ได้อะไรอย่าเพิ่งใจเย็นๆเออ
โอ้ยกระต่ายน่ารักอ่ะเยอะแยะเลย
เห็นไหมยืนด้วยเจ๊ครับ เจ๊ครับเจ๊ให้ไวหน่อยครับ แล้วแย่งกันเลยเห็นไหม เจ๊ถอยไปตรงนี้อย่าเหยียบที่กระดาษนั่นนั่นแหละไม่เหยียบแล้ว โยนให้กันดิโยนได้ เนี่ยเห็นไหม
อิงนู่นนู่นด้วย
โยนให้มันทั่ว
ว้าย
ๆ ก้มให้เลยก้มให้เลย
โอ้ยกินกันเรียบร้อยมากเลยเนาะ
ไม่ตะกุยไง
เออเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
ให้ดีอีกก็ปล่อยมือปล่อยมือ
โอ้ยยืนสองขาด้วยอิง
ปล่อยมือแล้วปล่อย
พ่ อออกมาจากประตูคนเขาเข้าไม่ได้เราฝางประตูอยู่
อีกปล่อยมือเลยปล่อยมือ
จะออกแล้วกลัวไหม กลัวไหม
โยนไปเลย
มาอุ้มมาอุ้มมา
ไม่เดี๋ยวเอาให้แพะเลย ให้แพะเปล่าหรือไม่เอา
จีจี้เดี๋ยวจีจี้ออกมา
ฮะ
มีหมูด้วยนะ หมู
ให้เลยนะ
ให้กระต่ายก็พอแล้ว
งั้นก็รอมา
จีจี้ออกมาแล้วกระต่ายไม่กินหมดหรอก
เข้ามาเล่นในนี้เข้ามาใช่วันเห็น
โอ้ยภาพสวยงาม กระต่ายอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ
พ่อออกไปก่อนได้ไหมคะ
อ่ะรอเจ๊ให้อาหารก่อนอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ
มันไม่แย่งมันไม่แย่งมันดีตรงนี้แหละอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
เอ้ยอย่าเหยียบเรานะอย่าเหยียบเรานะอันนั้นนั่น อย่าเหยียบเรานะ อ้าวยืนสองขาไป ตะกุยแล้วตะกุยแล้ว เอ้าเอ้า เอ้าหิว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 แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว หิวแล้วหิวหิวหิว เอ้า
แลกมาอีกแล้วเหรอ
ตะกร้าที่สี่แล้วพ่อ โอ้โห เป็นนางฟ้าผู้ใจดีเลยกระต่ายล้อมรอบเลย นางฟ้าผู้ใจดี นางฟ้ามานี่หน่อย
เดินมาได้เดินมาได้
มานี่หน่อย เอ้ยนำแม่ไป หรือจะไปกินนมควาย
อ๋อนี่
อุ้ยนี่มันครัวเขาพ่อ
ข้างหน้าอะไรคืออะไรครัวเหรอ
ไอ้ครัวเขา
เขาเขียนว่านมขนมปังแสดงว่าร้าน
ไอ้อ้วนนี่มันออกมาได้ยังไงเนี่ย ไปดูมันสิ ไอ้อ้วน
นี่ไงแก๊งมัน เพื่อนมัน
โอ้โหมันอ้วนตับเลยเนาะ โอ้โห มันชอบเล่นโคลน
จับได้
อ้วนมันชอบดุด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 
เนี่ยดุน
อี อิงมันดมกลิ่นอิงจุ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 งเด็กอะไรตูดเหม็นเด็กอะไรตูดเหม็น ไอ้นี่มันแก่แล้วเนี่ยตามันปิดมาแล้วอย่ายื่นมือไปนะเดี๋ยวมันกัดนิ้วขาดนะ มันแก่แล้วเนี่ย
มีตรงนี้ด้วย
อ๋อให้นมควายป่ะ นี่ไง
ขนมปัง
ให้นมปังรับคูปองแม่ต้องเดินไปแลกคูปอง
ไม่ต้องหรอกพอแล้ว
ไป ไอตัวนี้หลับสบายเลย
คืออะไรแม่
เป็ด
เนี่ยอาหารมัน
เขาบอกให้ไปรูปพุงหมูนะจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย
เหรอ ไปรูปไหม ไป
จะถ่ายรูปรูปพุงหมู
ตัวนี้รับแขกแสดงว่ามันเชื่องแล้ว
มันเชื่องแล้วนี่รถไฟมาแล้ว
ไปรูปมัน ไปรูปมัน
ระวังถอยไปนั่นนะ นั่นแหละจับมัน
พุงมันอยู่ไหนลูกพุงมัน
ไม่ตัวหลังมันนั่นแหละจับหลังมันนั่นแหละ
พุงมันอยู่ตรงนั้น
ไอ้ นี่
อีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ้
มีตัวนู้นน่ะชื่อโจแอนด้วยนะ มีตัวนั้นชื่อโจแอน
อ๋อมันบางตัวมันไม่มีแม่
พอฉีดยา
อันนี้องุ่น
อันนี้บัตเตอร์
อันนี้บัตเตอร์
บัตเตอร์
นี่โจแอนอยู่นี่ อันนี้ชื่ออะไรเอง ไหนนี่ มันลุกขึ้นเลย
โอ้โหอีกมันชื่อฝรั่งหมดเลยนะ
ฟูฟ่องไอ้ตัวนี้ชื่อฟูฟ่องเนี่ย
ฟูฟ่องเหรอ
ฟูฟ่องละอองปิ้ว
อีกมาอยู่ตรงนี้ดิแม่ถ่ายภาพนิ่ง เว้ย ว้ายตกใจหมดเลย
ปลาเยอะแยะ
โอ้แม่ปลาเยอะๆเอาแต่
ใช่เดินไปสิ
นี่ไงพ่ออยู่นี่
ไปกินนมควายกัน
ปลานิล
ไม่ใช่อิงจะดู
ปลานิล
แม่ทำไมปลานี้มันเยอะจังเลยอะ
เขาเลี้ยงไว้ไง
เขาไม่ได้จับไปกินไงลูกมันก็เลยเยอะ
โอ้ย
เขาเลี้ยงไว้ให้ดูไง มันก็เลยเยอะมันก็ออกลูกออกหลาน
แต่ตัวมันเล็ก
เขาไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อขายเอาไปกินไงคะ
ไป
จาก2ตัวกลายเป็น15ตัว
ใช่ไป เขาเลี้ยงให้เด็กดูไงคะ
อ๋ออันนี้ทำความได้เดือนนั่นนี่
อะไรนะ
กิจกรรมอะไรแม่มองอ่าน
กิจกรรม
พอมองเห็น
จัดสวนถาด
อ๋อ
จัดสวนถาดแบบญี่ปุ่นไงไป โอ้พ่อพี่เขาเยอะเผลอๆข้างหลังด้วยอะไรนะที่เป็นแปลงผักนู่นนั่นนะ แต่เขาไม่ได้แบบว่าให้
ถอนหายใจแป๊บนึง
เข้าไปดู ตรงนี้ถอดแมสได้ค่ะไม่มีคน
ก็คือหญิงอยากไปดูเป็ดตรงนั้น
สวยงาม จริงเหรอ เดินไปนู่นเดี๋ยวไปดูนมควาย
โอเคเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปกินนมควาย
ไม่มีปลา
เออเขาเข้าใจทำเป็นสะพานมาอย่างนี้นะ เออดี